สวัสดีค่ะญาติธรรมทุกๆท่าน วันนี้นะคะคุณครูได้มาทำวิดีโอแบ่งปันคุณครูไม่ได้ไลฟ์นะคะคุณครูจะไม่ได้ไลฟ์นะคะเป็นช่วงเวลาตามที่คุณครูได้แบ่งปันได้บอกไปก็คือว่าทุกวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีตามที่คุณครูเคยไลฟ์คุณครูจะไม่ได้ไลฟ์แล้วแต่ว่าในบางครั้งที่คุณครูมีเวลาแล้วคุณครูทำเวลาได้คุณครูก็จะแจ้งว่าคุณครูจะไลฟ์เมื่อไหร่แต่คุณครูไม่มีกำหนดว่าคุณครูจะไลฟ์เมื่อไหร่แต่นี้เป็นวิดีโอที่คุณครูทำไว้คุณครูจะทำวิดีโอออกมาออกมาในทุกวันอาทิตย์ที่จะมาให้ญาติธรรมได้รับความรู้ไปพร้อมๆกันกับคุณครู ส่วนในวันนี้นะคะคุณครูมีเรื่องราวที่จะมาแบ่งปันที่คุณครูได้ไปบำเพ็ญเก้าวันเก้าคืน ที่ภาคใต้ของเบลเยียม เรื่องนิทานมนุษย์ดาวแสง แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวด้วยกันเดี๋ยวคุณครูนะคะเราทำสมาธิกับ Singing Bowl ด้วยกันค่ะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมะ สังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมะ สังฆปูเชมิ สวัสดีนะคะญาติธรรม ทุกๆท่านวันนี้คุณครูจะมาแบ่งปัน ในหัวข้อเรื่อง นิทาน มนุษย์ดาวแสงเพราะว่าตอนที่คุณครูนะคะได้ไปบำเพ็ญนะคะที่ ภาคใต้ของเบลเยียมที่อันเดเนอร์ ก็มีเหตุการณ์ต่างๆมากมายนอนก็แทบไม่ได้มีเสียงอยู่ในบ้านตลอดแล้วก็มี ทั้งสิ่งต่างๆมากมายที่เข้ามาสื่อสารหนึ่งในนั้นก็คือมีมนุษย์ดาวแสงที่เป็นมนุษย์ที่เราทราบๆกันหรือรู้กันก็คือมนุษย์ต่างดาวนั่นเองนะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะอ่านนะคะให้ฟังที่คุณครูได้ จดบันทึกไว้เพราะว่าเวลาที่คุณครูสื่อสารกับโลกวิญญาณหรือว่ามนุษย์ดาวอื่นเนี่ยคุณครูจะจำไม่ได้ถ้าเกิดว่าเวลาผ่านไปแล้วคุณครูจะจดบันทึกไว้คุณครูได้จดบันทึกไว้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ เรื่องของอมนุษย์นะคะ นิทานมนุษย์ต่างดาวที่มาจากดาวแสงนั่นเอง ในวันที่ สิบสี่ เดือนเจ็ดนะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา เวลา ศูนย์ศูนย์ นาฬิกาเวลา ศูนย์ศูนย์ สิบหก นาฬิกาของเที่ยงคืนนะคะเที่ยงคืน สิบหก นาที ก็มีมนุษย์ดาวแสงนะคะ เป็นมนุษย์ ต่างดาวที่เข้ามาสื่อสารคุณครูผ่านลูกศิษย์ของคุณครู เขาบอกว่าเขาชื่อ ชิชอชีชอชอชีนี่คือชื่อของเขาชื่อยาวหน่อย แล้วตอนแรกๆที่คุณครูถามเขาเนี่ยคุณครูก็ ถามกันถึง สามสี่ ครั้งเพราะว่าไม่สามารถออกเสียงชื่อเขาได้ครูไม่สามารถออกเสียงชื่อเขาถูกได้เพราะว่าตอนที่เขาสื่อสารแล้วออกเสียงก็คุณครูก็ฟังไม่ค่อยออกเพราะว่าเขาก็ออกเสียงค่อนข้างจะลำบากเหมือนกัน นี่คือสิ่งนี่คือชื่อของเขาที่เขาบอกคุณครู เขาบอกว่าที่ที่เขาบอกคุณครูว่าเขามาจากเขาเป็นมนุษย์ดาวแสงที่มาจากมิติที่สิบ เขามีความปิติร้องไห้ เขามีความปิติอย่างมากแล้วเขาก็ร้องไห้ คุณครูได้สื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวดาวแสง แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะเข้ามาช่วยเราในครั้งนี้ในการที่เขาจะ มาช่วยมนุษย์โลก ในการที่จะทำสงครามทั้งสงครามที่เราเรียกกันว่าสงคราม Star War ก็คือสงครามระหว่างดวงดาวหรือแม้แต่ ต่างสิ่งต่างๆที่เป็นภัยพิบัติที่มนุษย์กำลังเผชิญกำลังเจอคือเขาก็จะมาช่วยทำความสะอาดคือว่า มนุษย์มนุษย์ดาวแสงตนนี้เขาจะ เขาจะมีความมีความรักความเมตตาเพราะว่าเขามาจากมิติที่สูงมากเขามาช่วยเราเพราะว่าเขาต้องการที่จะช่วยเหลือมนุษย์ที่จะดูแลปกป้องมนุษย์ที่ทรงคลื่นอยู่ในความดีนั่นเอง คุณครูก็ได้ถามเขาคุณครูได้บอกเขาว่า คุณครูได้ฟังเรื่องราว คำสอนของพี่น้องของเธอที่เป็นมนุษย์ดาวอื่น ที่ได้ติดต่อสื่อสารกับมนุษย์มาแล้วในปี สองพันสิบสอง มนุษย์ดาวอื่นที่เป็นพี่น้องของเธอเขาสอนว่าไม่จำเป็นต้องมีศาสนา นั่นไม่ใช่คำบอกเล่าที่ถูกต้อง เพราะศาสนาแก่นของศาสนาสอนให้เราเป็นคนดี เพราะธรรมชาติของจิตไม่สามารถคิดดีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงจำเป็นต้องมีหลักคำสอนให้ใจมีหลักยึด ทรงคลื่นให้อยู่ในความดี นี่คือสิ่งที่คุณครูได้บอกเขาไปแล้วได้สั่งสอนก็คือว่าได้แบ่งปันเขาไปว่า คุณครูเนี่ยได้ยินมาว่าพี่น้องของเขาที่เป็นมนุษย์ดาวอื่นที่เป็นพันธเป็นมนุษย์เอ่อเป็นมนุษย์ต่างดาวที่เป็นพันธมิตรดาวอื่นเขาได้สื่อสารกับมนุษย์ที่เป็นชาวฝรั่งมาแล้วในปี สองพันสิบสอง เกี่ยวกับว่าเขาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องมีศาสนาเพราะเราเป็นตัวของเราเองเราคือพระเจ้าในตัวเรา เราเป็นพระเจ้าของเราเราจริงอยู่แต่ว่า เรายังจะต้องมีศาสนาเพื่อมีแก่นของศาสนาสอนให้เราเป็นคนดีสอนให้เรามีหลักยึด แล้วคุณครูก็ได้ฟังเรื่องราวของพี่น้องของเขาที่เคยบอกมนุษย์ว่า เราไม่จำเป็นต้องมีครูบาอาจารย์เราเป็นครูของเราเอง มันก็จริงอยู่ที่เราเป็นครูของเราเองคุณครูบอกเอ่อ คุณครูบอกมนุษย์ดาวแสงว่าการที่เราไม่มีครูบาอาจารย์ มันก็เท่ากับว่า เราตัวคนเดียวเดินคนเดียวเราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดสักเพียงใดกว่าเราจะตื่นรู้ การที่จะบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องมีครูบาอาจารย์นั่นก็ไม่ถูกต้อง เพราะว่าเราเกิดมาเรายังต้องมีพ่อแม่เลี้ยงดูเรา เลี้ยงเราจนเติบโตพ่อแม่เราคือครูบาอาจารย์คนแรก ที่สั่งสอนอบรมเรา และและป้อนข้าวป้อนน้ำดูแลเราจนเราสามารถดูแลตัวเองได้ นั่นก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วอย่างเราเป็นมนุษย์เราจำเป็นต้องมีครูบาอาจารย์เรามีหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ผู้ที่ท่านสร้างความดีทุกพระองค์ที่ท่านได้สร้างความดีได้สั่งสอนได้ปฏิบัติได้เก็บความดีไว้แล้วนำมาสอนเรา นั่นคือครูบาอาจารย์ที่เราจะต้องเดินตามท่าน ที่เราจะต้องปฏิบัติตามเพราะท่านนั้นได้ผ่านประสบการณ์มาก่อนเรา แต่ถ้าจะให้เราไปหาประสบการณ์เองโดยที่เราไม่มีครูบาอาจารย์เลยไม่มีไกด์นำทาง เราก็จะตื่นรู้ได้ยากหนทางก็จะยากลำบากมากจนกว่าตัวดวงจิตของเราจะตื่นรู้ด้วยตัวเอง คุณครูจึงบอกเขาว่า เราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีครูบาอาจารย์และเราจะต้องมีศาสนาเพื่อที่เราจะได้หลักคำสอนของแก่นของศาสนาแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาแก่นคำสอนของศาสนาใดที่มาปรับปรุงแล้วมาใช้กับเราได้ เพราะศาสนาก็เปรียบเหมือนครูบาอาจารย์เช่นกันที่ท่านได้ผ่านประสบการณ์มาแล้วแล้วนำมาสั่งสอนเรา คุณครูได้บอกมนุษย์ดาวแสงไปว่า สิ่งที่มนุษย์ มนุษย์ดาวอื่นที่เป็นพี่น้องของเธอบอกกับมนุษย์สื่อสารกับมนุษย์จึงไม่ถูกต้องทั้งหมด การที่ พี่น้องของเธอสื่อสารกับมนุษย์จะต้องมีความละเอียดแล้วระวังอย่างมากว่าเธอจะสื่อสารผิดไปหรือเปล่าเพราะเมื่อใดที่เธอสั่งสอนหรือว่าเธอสื่อสารกับมนุษย์ผิดในความคิดในแบบของเธอในความคิดที่เป็นแบบที่เธอปฏิบัติมา แล้วเธอนำมาบอกมนุษย์แบบนั้น มันจะทำให้ มนุษย์นั้นเข้าใจว่าเราไม่จำเป็นต้องมีครูบาอาจารย์เราไม่จำเป็นต้องมีศาสนา แล้วมนุษย์ก็จะเชื่อแค่ตัวเองคนเดียวไม่นับถือสิ่งใดไม่เคารพสิ่งใดมันก็คืออีโก้มันก็คือความเห็นผิดถ้าเราเห็นเห็นดีก็คือดีเห็นไม่ดีก็คือไม่ดีแต่ว่ามนุษย์ความเคยชินของมนุษย์บันทึกทั้งดีและไม่ดี มาทั้งหมด การที่จิตของเราจะทรงคลื่นให้อยู่ในความดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นย่อมเป็นไปได้ยากเพราะตัวจิตที่บันทึกมาทุกภพทุกชาติมีทั้งดีและไม่ดี นี่คือสิ่งที่คุณครูได้แบ่งปันกับมนุษย์ดาวแสงไปแล้วคุณครูบอกว่าเธอจงใช้ปัญญาพิจารณาไม่ว่าเธอจะแบ่งปันหรือสื่อสารกับมนุษย์ในเรื่องวิธีการสอนของเธอวิธีการที่เธอจะสื่อสารกับมนุษย์เธอจงใช้สติและปัญญาอย่างมากอย่างลึกลงไปเพราะสิ่งที่เธอแบ่งปันหรือสื่อสารกับมนุษย์ออกไปถ้าเป็นในทางที่ผิดมนุษย์คือการปิดกั้นดวงจิตดวงวิญญาณไม่ให้ได้รู้ไม่ได้ให้เห็นมรรคผลนิพพานนั่นแหละ นี่คือสิ่งที่คุณครูบอกเขาไปเขาก็น้อมรับฟังแล้วเขาก็ ยินดีกับสิ่งที่คุณครูได้แบ่งปัน ประสบการณ์และแบ่งปันคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน องค์หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูที่ได้ให้ปัญญาคุณครูได้แบ่งปันกับเขาไปเขาก็มีความปิติอย่างมากแล้วเขาก็ไป นั่นเองไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ดาวไหนก็ตามเขาก็ต้องการ ความสงบสุขทั้งหมดการไม่กลับมาเกิดไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดนั่นนั่นเอง เพราะว่าต่อให้เขาเป็นมนุษย์ดาวอื่นที่มี พลังจิตมีอำนาจจิตสูงเพียงใดเขาก็ยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดเมื่อหมดอายุไขของโลกของเขานั่นเอง นี่คือสิ่งที่คุณครูได้แบ่งปันได้บอกเขาไป ก็คือการที่เราได้แบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนั่นเอง ค่ะแล้วยังมีอีกนะคะที่ ลูกศิษย์คุณครูนะคะก็ฝันหลังจากที่ได้บำเพ็ญการได้สวดมนต์แล้วก็ได้ปรับภพภูมิลูกศิษย์นะคะก็ได้ฝันในวันที่ สิบห้า เดือนเจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาที ลูกศิษย์นอนหลับฝันไปว่า ฝันตอนกลางวันว่าได้มีทุ่งกว้างขวางมีอุโมงค์ใหญ่ ลูกศิษย์ได้ไปยืนและมีความรู้สึกว่าต้องปรับภพภูมิ เมื่อเริ่มสวดจักรพรรดิวิญญาณชาวต่างชาติหลากหลายอายุก็ลุกขึ้นมาก็ลุกขึ้นกันมาเรียงแถวเหมือนเขาออกไปหาแสงสว่าง และมีวิญญาณตนหนึ่งเขาปิติมากมานั่งคุกเข่าขอบคุณและยื่นแหวนเพชรสีทองให้ลูกศิษย์ ลูกศิษย์บอกขอบคุณแต่เราไม่รับเพราะเป็นหน้าที่ที่เรามาปรับภพภูมิหลังจากนั้นเขาก็ไป สวดมนต์จักรพรรดิก็มีไมโครโฟนยื่นมาให้ เมื่อสวดจักรพรรดิมีเสียงดังกังวานหลายดวงวิญญาณได้รับการปลดปล่อยจากการทรมานแล้วเขาก็ไป นี่คืออ่านี่คือการบันทึกของลูกศิษย์ที่ฝันลูกศิษย์ของคุณครูที่มาปรับภพภูมิกับคุณครูเขาฝันแล้วเขาก็เล่าความฝันให้ฟังคุณครูก็จดบันทึกไว้เพราะว่าถ้าคุณครูไม่จดบันทึกคุณครูก็จะลืมได้เป็นธรรมชาติที่ เขามาสื่อสารผ่านความฝันว่าเขาได้รับผลแห่งบุญผลแห่งที่เราสวดบทพุทธมนต์จักรพรรดิจากการที่เรามาปรับภพภูมิในครั้งนี้นั่นคือการสื่อสารผ่านความฝันนั่นเองไม่ว่าจะเป็นชาติใดภาษาใดเมื่อเสียชีวิตแล้วตายแล้วใช้ภาษาเดียวคือภาษาจิตสื่อสารด้วยภาษาจิต การที่เราเป็นมนุษย์แล้วเราใช้ชีวิตโดยความประมาทโดยไม่บันทึกความดีใช้ชีวิตโลกโลกพอมีอะไรเกิดขึ้นปั๊บก็เสียชีวิตทันทีเลย แล้วเราก็ไม่ได้บันทึกอะไรเราก็จะติดภพภูมิดวงจิตของเราจะติดภพภูมิทันที นั่นก็คือว่าทำไมคุณครูถึงพยายามที่จะบอกเราว่าเราดวงจิตของเราสำคัญมากเราจะต้องบันทึกความดีบันทึกบุญบันทึกความดีเพราะเวลาที่เราเปลี่ยนร่างเราจะต้องไปข้างบนนี่คือสิ่งที่สำคัญที่คุณครูอยากจะแบ่งปันแล้วบอกพวกเราทุกคนการที่ครูมาบำเพ็ญเก้าวันเก้าคืนที่ภาคใต้เบลเยียมมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณครูมากมาย มีอะไรเกิดขึ้นที่มีความรุนแรงมากถึงขนาดที่จะเสียชีวิตกันเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างคุณครูจะเรียกว่าครูใหญ่ครูใหญ่ในที่นี้ของครูก็คือว่า ผู้ที่สร้างสถานการณ์มาเพื่อทดสอบเราให้เราข้ามผ่านให้ได้ แต่ถ้าเราจะรู้ในอีกในหนึ่งก็คือว่าพญามารมาทดสอบเราแต่คุณครูจะใช้ชื่อว่าครูใหญ่เพราะว่าครูขอบคุณที่มาเป็นครูสอนให้ให้ให้เรามาเป็นครูสอนให้ครูได้ข้ามผ่านดวงจิตของครูได้ข้ามผ่านไป เป็นบททดสอบใหญ่หลวงลูกศิษย์ครูเนี่ยครูต้องนั่งดูทุกสิบนาทีเลย คือนอนแทบไม่ได้คือว่า พญามารเนี่ย ก็จะมาเข้า พอมาเข้าปุ๊บเนี่ย คุณครูเนี่ย ต้องรีบสวดมนต์แล้วก็เคาะขันทองเหลืองแล้วก็ช่วยกันจับมือไว้เลยเพราะว่า พอเข้าปุ๊บเนี่ยเขารีบเอามือของเขาเนี่ยบีบคอทันทีเลยก็คือว่าเขาต้องการเอาชีวิตเพราะว่าลูกศิษย์คุณครูเนี่ยอยู่กับคุณครูก็คือว่าเป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดคุณครูเลยที่คอยดูแลคุณครูทุกอย่าง แล้วคุณครูก็ทราบมาว่าเขาอะ ต้องการอะไร คือเขาต้องการที่จะให้คุณครูผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้ คือในเก้าวันเนี่ยคือมีความยากลำบากมาก แม้แต่กลางวันที่ยังไม่มืดเนี่ยเขาก็ยังเข้ามา คุณครูอธิษฐานจิต ปิดทุกช่องทางไม่ให้ จิตวิญญาณใดเข้าสิงสู่หรือเข้าสื่อสารผ่านกายธาตุของลูกศิษย์ของข้าพเจ้าได้แม้แต่ขนาดครูอธิษฐานจิตแบบนั้น ก็ยังสามารถแทรกเข้ามาได้เพราะว่าเขามีอำนาจจิตที่สูงมาก แล้วทีนี้พอคุณครู คุณครูก็ได้ทำพิธีหลายๆอย่างที่ พยายามที่จะดูลูกศิษย์เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณครูไม่สวดมนต์ที่เข้มข้นปรับภพภูมิอย่างเข้มข้น ก็ มีความอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียว นี่คือความ โลกนามธรรมที่เราอะไม่รู้ได้เลย คุณครูต้องคอย ตื่นแล้วเรียกลูกศิษย์คุณครูตลอด ทุกสิบนาทีเพราะว่า เขาจะหลับลึกแล้วเขาจะไปเหมือนกับคนที่เขาเหมือนนอนแล้วไหลตายก็คือว่าเสียชีวิตไปเลยอะคือว่าเขาพยายาม ดึงดวงจิตลูกศิษย์ครูไปในขณะหลับเพราะเขาคิดว่าถ้าเกิดเขาสามารถทำลายลูกศิษย์ที่คอยดูแลครูได้เขาก็จะสามารถมาทำลายครูได้ในในเอ่อในครั้งต่อในอนาคตครูจะบอกให้นะว่าตอนนี้คุณครูกำลัง ทำงานหนักแล้วทำงานใหญ่อยู่ในนามธรรมก็คือว่าที่จะที่จะช่วยเหลือ ผู้คนทั้งที่เป็นผู้ที่บันทึกความดีและทุกอย่างเรากำลังต่อสู้กับความดีและความไม่ดีธรรมะและอธรรมเพราะตอนนี้เรากำลังอยู่ในภาวะสงครามสงครามเวทมนต์สงคราม สงครามทุกอย่าง สงครามทั้งสงครามมนุษย์และสงครามทุกอย่างเราจะโดนแทรกแซงระหว่างโลกนามธรรมที่เป็นฝ่ายมืดทั้งหมดทุกอย่างคุณครูตอนนี้คุณครูตอนที่ครูอยู่อันเดเนอร์สองวันสุดท้ายเนี่ยคุณครูจะต้องสวดมนต์แปดเวลาเลย กลางวันเนี่ยสี่เวลาตอนกลางคืนนี่สี่เวลาครูสวดเก้าโมงเที่ยงบ่ายสามแล้วก็หกโมงเย็นแล้วตอนกลางคืนครูสวดสามทุ่มเที่ยงคืนตีสามหกโมงเช้าคือครูจะต้องแบบ สวดสวดมนต์ทำพิธีเพื่อที่จะสร้างกำลังอย่างมากเพื่อที่เราจะสามารถผ่านพ้นไปได้ในเก้าวันนี้ ก็คือค่อนข้างจะเป็นบททดสอบที่ที่หนักมากแต่คุณครูก็ได้ผ่านพ้นมาแล้วก็เป็น ชัยชนะของเราที่เราสามารถข้ามผ่าน ดวงจิตของเราเนี่ยคุณครูจะบอกเลยนะว่าถ้าจิตของครูมีความโกรธอาฆาต ครูใหญ่ที่มาให้ประสบการณ์คุณครูนะคุณครูจะไม่สามารถ ผ่านบททดสอบนี้ได้เลย ก็คือว่าเดิมพันด้วยชีวิตเลยในนามธรรม คือหนักหนักมากขนาดนั้นเพราะกำลังเขาสูงมาก เขาไม่ได้เป็นวิญญาณนะครูจะบอกให้ว่าเขาไม่ได้เป็นวิญญาณนะไม่ได้เป็นวิญญาณแบบว่าอยู่โลกวิญญาณที่มาสื่อสารนะเขาก็คือมนุษย์ดาวอื่นมนุษย์ต่างดาวที่เป็นมนุษย์ดาวอื่นที่เป็นฝ่ายมืดที่มีกำลังมากยานของเขาเป็นสีเป็นยานกลมๆลอยเต็มน่านฟ้าเลย มาลอยเต็มน่านฟ้าเลยพอครูงีบหลับเข้ามาในฝันก่อนก่อนที่จะเข้ามาจริงคือเข้ามาลูกศิษย์เข้ามาสิงลูกศิษย์คุณครูนี่คุณครูถึงบอกว่า บางตอนนี้เรากำลังโลกทั้งสามเปิดแล้วเรากำลังอยู่ในภาวะที่เราจะต้องต่อสู้ระหว่างความดีกับความไม่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยเราได้คือ บุญบารมีของเราคือการบันทึกบุญบันทึกความดีบันทึกบทสวดมนต์เข้าที่จิตครูเนี่ยกำลังใช้บทพุทธมนต์ในการต่อสู้ในครั้งนี้ใช้บทจักรพรรดิ ต่อสู้สวด อัดพลังงาน แบบว่าสร้างกำลังอย่างมากกว่าที่เราอ่ะจะสามารถ ข้ามผ่านได้ ไม่ธรรมดาเลย ตอนที่คุณครูไปอันเดเนอร์เนี่ย แฟนของคุณครูเนี่ยก็จะมาสวดมนต์สวดมนต์ด้วยในสี่เวลาแปดเวลาเหมือนกันเพราะว่าคุณครูให้เขามาสวดด้วยเพราะว่า เวลาที่ พลังงานด้านมืดเข้าลูกลูกศิษย์คุณครูเนี่ย เขาต้องช่วยจับกันอย่างอย่างมากเลยเพราะว่าเขาอ่ะพอเข้าปุ๊บเนี่ยมือเขาอ่ะจะจะบีบคอทันทีเลยต้องต้องกดลงแล้วคุณครูก็เคาะขันทองเหลืองแล้วก็สวดมนต์แล้วมือหนึ่งครูก็กดหัวลูกศิษย์ครูไว้แล้วก็สวดบทพุทธมนต์จักรพรรดิแล้วก็เคาะขันทองเหลืองเราต้องทำขนาดนั้นเลยเพราะเขามีกำลังมาก นี่แหละครูถึงบอกว่า บางครั้งเราจะรู้สึกว่าเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่จะมาจูนเราไปพาเราไป เพราะว่าตอนนี้โลกทั้งสามเปิดแล้วเรากำลังสู้อยู่ระหว่างความดีกับความไม่ดีธรรมะกับอธรรม เราจะต้อง เป็นแสงสว่างเราจะต้องทรงคลื่นให้อยู่ในความดีทรงคลื่นให้อยู่ในพุทธมนต์ในบทพุทธมนต์บทจักรพรรดิสิ่งนี้แหละที่จะปกป้องเราได้ที่จะรักษาดูแลเราได้ ตอนที่คุณครูไปทำ ไปบำเพ็ญเก้าวันเก้าคืน น้ำก็ท่วมที่เบลเยียมด้วยน้ำท่วมภาคใต้ท่วมบริเวณที่ครูอยู่หมดเลยยกเว้นอำเภอที่ครูอยู่ไม่ท่วม อำเภอบริเวณรอบนั้นน้ำท่วมหมด รู้สึกว่าจะมีคนเสียชีวิตด้วยประมาณสิบคนแต่ที่เยอรมนีเสียชีวิตเยอะแล้วหนักมาก แล้วก็หลายๆที่ก็เริ่มท่วมในยุโรปที่ประเทศฮอลแลนด์บางพื้นที่ก็ท่วมแล้ว นี่เห็นไหมว่าเรากำลังอยู่กับ บางสิ่งบางอย่างที่กำลังที่จะทำลายเราตลอดเวลานอนนอนอยู่เนี่ยน้ำมาไปไปกับน้ำตอนกลางคืนเลยเราไม่รู้ตัวเลย เราสามารถเสียชีวิตได้ทุกขณะทุกเวลาโดยที่เราไม่รู้ตัว เราจะทำยังไงได้ เราจะรู้ได้อย่างไร เราจะต้องบันทึกความดีทรงจิตให้อยู่ในคลื่นของความดีบันทึกบุญนี่แหละที่จะเป็นสิ่งที่ปกปักรักษาแล้วคุ้มครองเราได้ ครูหวังว่าทุกท่านนะคะคงจะได้รับความรู้ไปพอสมควร กับสิ่งที่คุณครูได้แบ่งปัน และขอให้ทุกคนมีสติ และมีปัญญา ขอให้ทุกคนก้าวข้ามผ่านช่วงวิกฤตและเวลานี้ไปให้ได้ ด้วยการบันทึกบุญบันทึกความดี สาธุเดี๋ยววันนี้คุณครูนะคะจะขอลาพวกเราไปก่อน และเราค่อยพบกับคุณครูใหม่ในวิดีโอถัดๆไป ก่อนที่จะจากกันไปเดี๋ยวคุณครูจะ ทำสมาธิกับขันทองเหลืองนะคะ